11 นิ้ว ทรงยืนพระอริยบทยืนบัญชาการรบ ซึ่งมีการสร้างขึ้นเฉพาะเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น สร้างขึ้นณวัดอ้อน้อย เมื่อสร้างเสร็จแล้วกองทัพภาคที่ 2 โดยท่านพลโทวิบูลย์ศักดิ์หมีพานแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ทูลเกล้าขอพระราชทาน พระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประกอบพิธีทรงสุร่าย ทรงเจิม และพระราชทานพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่ออัญเชิญมาประดิษฐานณกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 จึงได้มีพิธีประดิษฐานเพื่อความเป็นสิริมงคลขึ้นในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว กระผมขอ กราบเรียนเชิญพลโทวีวฤทธิ์จรสำริดแม่ทัพน้อยที่ 2 ประธานฝ่ายฆราวาสได้กรุณาให้เกียรติกล่าวปราศัยและประกอบพิธีประดิษฐาน โดยการวางพวงมาลัยสักการะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยนำกล่าวสักการะบูชาพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตามลำดับครับ
กราบนมัสการ พระอิสระ พระคุณท่านพระสงฆ์ผู้ทรง สังฆคุณทุกรูปที่เคารพอย่างสูง
จุดศูนย์เพิ่มอีก
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 ท่านผู้บัญชาการกองพลราบที่ 3 ท่านผู้ว่าการกรมทหารราบที่ 13 ท่านผู้ว่ากองพันทหารราบที่
จุดศูนย์เพิ่มอีกเสียงไมค์เพิ่มอีก ครับครับ ครับ
2 กรมทหารราบที่ 13 และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการร่วมประกอบพิธีประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บูรพมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณยิ่งใหญ่ในวันนี้ ผมขอแสดงความชื่นชมและยินดี ที่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 ได้มีการแสดงออกซึ่งความรักความสามัคคีและมีความพร้อมเพรียงกัน ในการสร้างเอกลักษณ์อันงดงามนำความเป็นสิริมงคลมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ โดยอาศัยเดชานุภาพแห่งองค์พระมหากษัตริยาธิราช ผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ประดิษฐานไว้ในหน่วยงาน นับว่าเป็นการกระทำที่นำมาซึ่งความเป็นผู้มีกตัญญูกตเวทิตาธรรมเป็นอย่างยิ่ง องค์พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถือว่าเป็นตัวแทนพระองค์จริง ยิ่งไปกว่านั้นเราทั้งหลายยังให้ความสำคัญ ในการเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ถึงแม้พระองค์จะทรงสวรรคตจากพวกเราไปนานแล้วก็ตาม แต่ความที่พระองค์ทรงพระคุณอันประเสริฐ จึงทำให้เราทั้งหลายเกิดแรงบันดาลใจให้รำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ไม่มีวันเลือนลางห่างจากความทรงจำของเราได้ พระองค์ไปก็ไม่ต่างอะไรกับพระองค์อยู่ เพราะเรามีความรู้สึกว่า พระองค์ยังทรงอยู่กับพวกเราตลอดเวลา โดยเฉพาะวีรกรรมกล้าหาญวิชาการลุกรบ นับว่าเป็นเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ ที่สถิตอยู่ในหัวใจของเราชาวทหารหาญ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพอันเป็นรูปธรรม จึงได้มีกิจกรรมประดิษฐานพระบรมรูปของพระองค์ไว้ ผมขอฝากข้อคิดเพื่อส่งเสริมจิตศรัทธา ของ ที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่าท่านสร้างความดีที่เกี่ยวกับอะไร ท่านก็จะได้อานิสงส์ของความดีที่เกี่ยวกับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ผมมีความหวังว่าการสร้างพระบรมรูปเพื่อประดิษฐานไว้ณหน่วยงานกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 คงจะเป็นผลดลบันดาลให้เหล่าทหารหาญทุกนายเกิดกำลังใจได้กำลังขวัญที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอันจะนำมาซึ่งชัยชนะ และความสันติสุขทุกๆด้าน ผมในนามหน่วยงานทางราชการทหารขอนมัสการกราบขอบพระคุณ ท่านหลวงปู่พุทธอิสระที่เมตตาจัดสร้างและมอบพระบรมรูปมาในครั้งนี้ ขอขอบคุณส่วนราชการหน่วยงาน องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนข้าราชการและพลเรือน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มาและไม่ได้มาในวันนี้ ท้ายที่สุดนี้ผมขออัญเชิญ คุณพระศรีรัตนตรัยและเดชานุภาพแห่งองค์พระนเรศวรมหาราช ได้มาช่วยอำนวยอวยชัย ให้กิจกรรมดำเนินไปด้วยความราบรื่นและเรียบร้อย ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้จงได้รับความสุขสวัสดี โดยทั่วกันทุกท่าน วันนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว ผมขอโอกาสประกอบพิธีประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อความสุขความเจริญและร่มโพชัยในชีวิตของกองพันทหารราบที่ 2 สืบต่อไปณบัดนี้ ต่อไป
ต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีก็จะไปประกอบพิธีแล้วก็นำกล่าวคำบูชา โดย ท่านจะวางพวงมาลัยนะครับถวายสักการะ พระบรมรูปก่อนนะครับ แล้วก็จะจุด ธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะ และต่อไปท่านก็จะนำกล่าวขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ
ต่อไปเป็นคำกล่าวถวายสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขอให้ทุกท่าน ตั้งนะโม สามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไปขอให้ว่าตามนะครับ อิติจิตตัง
อิติจิตตัง
เอหิเทวตาหิ
เอหิเทวตาหิ
จะมหาเตโช
จะมหาเตโช
นรปูชิโต
นรปูชิโต
โสรโส
โสรโส
ปัจจยา
ปัจจยา
ทิปติ
ทิปติ
นเรโส
นเรโส
จะมหาราชา
จะมหาราชา
เมตตาจะ
เมตตาจะ
กโรติ
กโรติ
มหาลาภัง
มหาลาภัง
สทาโสถี
สทาโสถี
พระวันตุเม
พระวันตุเม
ข้าพระพุทธเจ้าพลโทวีริศ
ข้าพระเจ้านายวิเชียรแสงใส
ขอน้อมกราบบูชา
ขอน้อมกราบบูชา
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
พระองค์ผู้ทรงมหาเดชานุภาพ
พระองค์ผู้ทรงมหาเดชานุภาพ
ทรงเป็นทรัพย์อันใหญ่ยิ่งของชาติไทย
ทรงเป็นทรัพย์อันใหญ่ยิ่งของชาติไทย
เป็นที่รักและเคารพยิ่ง
เป็นที่รักและเคารพยิ่ง
ของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ขอพระบุญญานุภาพของพระองค์
ขอพระบุญญานุภาพของพระองค์
จงแผ่พระเมตตาบารมี
จงแผ่พระเมตตาบารมี
คุ้มครองปกป้องภัยพิบัติ
คุ้มครองปกป้องภัยพิบัติ
ประทานพร
ประทานพร
ให้บ้านเมืองและปวงชนชาวไทย
ให้บ้านเมืองและปวงชนชาวไทย
ให้ข้าพระพุทธเจ้า
ให้ข้าพระพุทธเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ให้มีความเจริญรุ่งเรือง
รู้รักสามัคคี
รู้รักสามัคคี
เป็นกำลังปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง
เป็นกำลังปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง
ให้สงบสุขร่มเย็น
ให้สงบสุขร่มเย็น
และมากมี
และมากมี
ด้วยทรัพย์สินเงินทอง
ด้วยทรัพย์สินเงินทอง
มีลาภยศสุขสวัสดี
มีลาภยศสุขสวัสดี
ชั่วนิจนิรันดร์เทอญ
ชั่วนิจนิรันดร์เทอญ
ยันโต โพธิยามุเล สักยานังนันทิวัฒโน
เอวังตวังวิชโย
ตวังวิจ โยโหหิจยาโสจยมังคะเลอปราจิตปันลังเกเสเสปัทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสนาคาตังสมัคคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขันโนสมโหโตจะสเยตังพระมจาริสุปทาชินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาชินาปทาชินาปทาชิ เนเตจะปทาชินาปทาชินานิป ทา รังอัน เต ปทาชิเน
และต่อไปท่านประธานพิธีและท่านผู้มีเกียรติก็จะเข้าสู่ที่รับรองนะครับ เชิญนั่งครับ ครับถือว่าเป็นการแสดงธรรมแบบ ให้โอกาสนะครับให้โอกาสได้ถาม ภาษาพระเรียกว่าปุจฉาวิสัชนานะครับ สามารถถามได้ซึ่งเราจะมีไมค์มีอะไรไปให้สนทนาธรรมสนทนาธรรมไม่ได้เป็นพิธีการนะครับแต่วันนี้อย่างไรเราหาโอกาสที่จะได้ฟังพระเถระผู้ใหญ่ นักพูดระดับประเทศนะครับ
รถจอดอยู่กองการเนี่ยของหลวงตา
ที่เป็นนักแสดงธรรมนักเทศน์ หลวงปู่พุทธอิสระ ไม่ โชคดีจริงโอกาสเราจะได้ เห็นตัวจริงฟังเสียงจริงนี่ยากนะครับถือว่ายากอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับโปรดเมตตาโปรดศรัทธาญาติโยมชาวจังหวัดอุดรธานี โดยการแสดงธรรมตามอัธยาศัยแห่งความเหมาะสมสมควรสืบต่อไปขอถวายความเคารพกับรัตนาครับผม